ฉนวนความร้อน Miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
สวัสดีครับ พบกับรายการเพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณช่วง Better Your Home ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมได้มานั่งอยู่ในห้องดูหนังฟังเพลง ของบริษัท Miccell นะครับ ซึ่งห้องนี้เป็นห้องที่จัดระบบ เสียง แล้วก็เป็นตัวที่ทดสอบเกี่ยวกับวัสดุ ฉนวนเสียงด้วยครับ ครับ ธรรมชาติของเสียงในห้องดูหนังฟังเพลงนะฮะที่เราได้สัมผัสและได้ฟังอยู่เนี่ยนะฮะจะมีเสียงหลายหลายประเภทที่อยู่ในห้องไม่ว่าจะเป็นเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำซึ่งเสียงเหล่านี้ถูกผลิตออกมาจากเครื่องเสียงที่ออกมานะฮะทีนี้ปริมาณเครื่องเสียงเนี่ยปริมาณเสียงที่ออกมาเนี่ยก็น่าจะเกี่ยวพันกับ volume ที่เร่งให้ดังให้เบาใช่ไหมฮะผมพูดง่ายๆก็คือลักษณะของปริมาณที่ไหลออกมาเสียงที่ไหลออกมาจากลำโพงเนี่ยน่าจะมีปริมาณ และมันน่าจะมีอัตราส่วนใช่ไหมฮะเพราะว่ามันมีทั้งย่านความถี่หลายๆย่านทั้งสูงกลางและต่ำทีนี้เราวันนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของย่านความถี่สูงกับย่านความถี่ต่ำ นะที่มีอัตราส่วนที่จำเป็นต้องจัดระบบให้มันอยู่ในลักษณะของการพอดีนะฮะเพื่อให้ได้อรรถรสในการฟังที่ถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้ผมมีผู้เชี่ยวชาญอีกแล้วครับท่านนะครับคุณเทพฤทธิ์ปริสุทธิขันธ์นะครับซึ่งเป็นวิศวกรของบริษัท Miccell สวัสดีครับคุณเทพฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
คุณเทพฤทธิ์ครับอัตราส่วนของเสียงเนี่ยนะฮะ เราจะเรียกว่าอะไรครับที่เราเรียกง่ายๆ แล้วเราจะเข้าใจวันนี้คุยค่อนข้างวิชาการนิดนึง
ครับผม
นะครับให้วิชาการแต่เอาวิชาการแบบง่ายๆ ฟังเข้าใจ
ครับผม เรียกง่ายๆมันมีแค่ตัวย่อ2ตัวนะครับ
ครับ
เป็น BR กับ TR
BR กับ TR
ใช่ครับ
ขอคำขยายนิดนึง
BR เนี่ยจะเป็น Bass Ratio
Bass Ratio ครับ
ซึ่งก็ชื่อตรงตัวนะครับแปลตามตัวคืออัตราส่วนความถี่ต่ำ
ครับ
กับ TR
ครับ
Treble Ratio เป็นอัตราส่วนความถี่สูง
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับสองตัวนี้มีความสำคัญ
มีความสำคัญครับ
ที่จะต้อง จัดอัตราส่วนของมัน วิธีการจัดอัตราส่วนตัวนี้เราใช้วิธีการใดครับ
มันมีด้วย2วิธีนะครับคือ
ครับผม
วิธีแรกคือจากเครื่องเสียงของเรา
ครับผม
ที่เราสังเกตดูว่าเครื่องเสียงจะมี2ปุ่ม volume
อืม ครับ
ปรับ bass ratio กับ treble
อ๋อที่เป็น volume ที่เป็น treble กับเบส
ใช่2ตัวเนี่ยปรับ
ครับ
นี่คืออย่างแรกที่เราปรับกัน
ครับ
จากเครื่องเสียงแต่จริงๆเนี่ยเมื่อปรับจากเครื่องเสียงแล้วเนี่ยเสียงที่เราฟังเนี่ยอาจจะยังไม่เข้ายังไม่ใช่
อืม ครับ
มันจะมีปรับอีกประเภทหนึ่งคือปรับจากห้อง ตั้งแต่ต้นเลยปรับมาจากห้องแต่ต้นเลยซึ่งห้องเนี่ย
ครับ
การปรับตัวเนี่ยมันต้องมีการวัดค่า
ครับ
ซึ่งที่เราวัดก็วัดค่า RT
อืม
เป็นพื้นฐานของมัน
ครับผม
หลังจากเราวัดค่า RT มาแล้วเนี่ยเราต้องเอาค่า RT ตัวเนี้ยซึ่งมีหน่วยเป็นวินาที
ครับ
ของแต่ละความถี่นะครับ
ครับ
เรามาเทียบระหว่างความถี่ต่ำอย่างตัว
ครับ
BR เนี่ยเอาความถี่ต่ำตั้ง
ครับ
แล้วหารด้วยความถี่กลาง
ครับ
จะเป็นอัตราส่วนกัน
ครับ
ส่วนของ TR ก็จะเป็นอัตราเป็นช่วงความถี่สูง
อือฮึ
หารด้วยช่วงความถี่กลาง
ครับ
2ตัวนี้ครับ
ครับ แล้วจับตัวนี้มาหารกันเสร็จแล้วทำไงต่อครับขออีกนิดนึง
ซึ่งมันจะได้ค่าออกมา
ครับ
ตัวเลขก็จะเป็น 1ถ้าทำให้ได้ใกล้เคียง1เนี่ยแสดงว่าห้องเนี่ยถือว่าสมบูรณ์
ครับ อืม ครับ
ห้องที่เราออกมาจะเป็นดูว่าเสียงจะออกมาเป็นแฟลต
ครับผม เมื่อกี้คุณเทพรุตพูดถึงว่าในส่วนของการจัดห้องโดยที่ค่าของเสียงของห้องเราไม่พูดถึงเสียงที่มาจากเครื่องเสียงเพราะเสียงจากเครื่องเสียงเนี่ยถ้าเราจะเป็นการปรับอัตราส่วนแล้วก็ปรับที่ volume ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับทีนี้ถ้าเกิดเราจะปรับที่ห้องแล้วเราจำเป็นต้องใช้วัสดุพวกฉนวนเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับผม
ครับประเภทใดบ้างครับ
มีทั้ง absorb
ครับ
แล้วก็ diffuse นะครับทั้ง2 ตัวเนี่ยฉนวน2ตัวนี้มีผลกับมัน
ครับ ครับ
ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ค่า TR เนี่ย ถ้ามันมีเยอะเกินกว่า1ขึ้นไป
ครับ
เสียงที่เราฟังเนี่ยจะเป็นเสียงเหมือนเสียงเจี๊ยวจ้าว
อ่าฮะ
ถ้าต่างประเทศเขาจะพูดคำศัพท์ว่าเป็น liveness
อ่าฮะครับ
คือเสียงมีชีวิตชีวา
เสียงมีชีวิตชีวาแต่ว่าของเรานี่คือเสียงเจียวจ้าว
ใช่ถือว่าเจี๊ยวจ้าวแล้วกัน
ครับ ครับ
อีกคำนึงก็คือ BR ใช่ไหม Bass Ratio เนี่ย
ครับ
เสียงที่เราฟังเนี่ยโทนของมันจะเป็น warm
ครับ
คือเสียงโทนอุ่น
ทนอุ่นครับ
อึมครึม
ครับ
เสียงอึมครึมประเภทอึมครึม
อือฮึ
ซึ่งการทำให้2ตัวนี้มันได้ balance กัน
ครับ
การติดตั้งวัสดุแต่ละตัวก็มีผลกับมันอย่างตัว
ครับ
Treble เนี่ยที่ผมบอกเนี่ย ควรจะใช้วัสดุที่ absorb ความถี่ต่ำเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อเราจะดึงความถี่สูงขึ้นมา
ครับ ครับ อือฮึ
หรือตัว BR ที่เราจะต้องมาแก้ไขเราอาจจะใส่
ครับผม
วัสดุที่ควบคุมความถี่สูงลงมา
ครับ
เพื่อให้เบสมันเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ
อือฮึ ครับเพราะฉะนั้นตัว BR และ TR ตัวเนี้ยก็น่าจะ ทำงานสัมพันธ์กัน
ครับผม
นะขาดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้
ครับผม
ใช่ไหมครับเป็นอย่างนั้นนะฮะครับคุณเทพฤทธิ์ครับในส่วนของฉนวนเสียง Absolute Sound Set ตัวนี้นะ มีตัวไหนบ้างที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่เราคุยกันเนี่ย
ครับผม ถ้าหลังจากที่เราวัดแล้วคำนวณได้แล้วนะครับว่าค่า
ครับ
BR มีค่าสูงเกิน 1 มากๆการใช้
ครับ
boom blocker เข้าไป
อือฮึ
จะมีผลช่วยทำให้ BR ลดต่ำลงใกล้เคียง1ได้
ครับ
ในส่วนของถ้าเราวัดแล้วค่า TR มีค่ามาก
ครับ
การใช้พวก AQ board AQ panel เข้ามาใช้เนี่ย
ครับ
จะสามารถลด ตัวเลขตัวนี้ให้ลงมาเหลือ1ซึ่งเป็นห้องที่เราต้องการได้
อืม ครับผมก็จำเป็นต้องใช้2ตัวเข้ามาร่วมกัน
ครับผม
ครับจะเป็น Boom Blocker กับตัว AQ board ACQ board
ครับผม
2ตัวตัวนี้ ครับท่านผู้ชมครับนะนี่ก็คือในส่วนของ BR TR ก็คือตัว
เสียงความถี่สูง
ความถี่สูงและความถี่ต่ำนะฮะเป็นซึ่งจะมีอัตราส่วนของเขาอยู่นะฮะและอัตราส่วนอันนี้จะสัมพันธ์กันขาดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้นะครับมันจะต้องใช้ด้วยกันควบคู่กันไปแล้วก็จัดอัตราส่วนได้ที่เหมาะสมเพราะถ้าไม่เหมาะสมแล้วเนี่ยคุณภาพเสียงเนี่ยจะเสียหายนะอรรถรสในการฟังจะสูญเสียไปทันทีเลย
ใช่
ครับและนี่ก็คือ อีกหนึ่งความรู้นะครับที่คุณเทพฤทธิ์นะได้มาเล่าสู่ให้เราฟังนะครับครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับ แล้วคงพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ผมและคุณเทพฤทธิ์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท Miccell จำกัดโทร 02 380 6960-1